ก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง NongBas Live ไงเจอกันอีกแล้วนะครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับ 1,000 วิวจากคลิปสอนทำทักนะฮะ ก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิว Stand ที่มีชื่อว่า White Snake นะครับผมนะ แล้วก็สอนวิธีทำ C Moon ด้วย แล้วก็ Made in Heaven ไปด้วยเลยนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับผมนะ ก็ White Snake นะครับสุ่มได้จากธนูธรรมดาเลยนะครับผมนะ ก็มาเริ่มกันที่ skill แรกกันเลยดีกว่า skill E
ホワイトスネーク。
นะผมนะก็จะเป็นการต่อย barrage
素数を数えろ。
นะครับผม พอจบ combo เนี่ยมันจะเป็นการต่อย Heavy Punch อีกหนึ่งทีนะครับผมนะ กด skill R Heavy Punch นะครับผม skill T นะครับผม skill I ก็จะเป็นการหลับนะครับผมนะ F G J V C B ไม่มีครับผม ต่อไปเป็นแบบ stand off นะครับผมนะ ก็คือปิด stand skill E ก็จะเป็นการที่จะเอาก็จะเป็นการที่ White Snake จะ ไปตัดขานะครับผมนะ Leg Crusher ก็คือทำให้ขาพังแบบขาหักนะครับผมนะ skill R
お前に命令する。
ก็จะปล่อยพิษไปข้างหน้านะครับผมนะนี่เห็นไหมศัตรูก็จะติดพิษทีละ5นะครับผม แล้วก็ skill G
よく見ろ。
ก็จะเป็น Self Donut นะครับผมนะ ก็นี่ครับ ก็จะแรงนะครับ 45 damage เลยนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ White Snake ส่วนวิธีทำ C Moon ให้เราวิ่งมานี่ครับ วิ่งมาที่บาทหลวงครับ พอเราเจอบาทหลวงให้เรากดคุยครับ แล้วก็กดรับ quest C Moon ได้เลยนะครับผมนะ นี่จะอยู่ด้านล่างนะ อันที่2นะครับผมนะ ใครที่ไม่เห็น นี่ครับ อันที่2นะครับ Way to Heaven นะครับ you will need White Snake or C Moon all over the world ก็กดอันนี้ครับ พอคุณได้ quest C Moon มาครับ มันให้ทำอะไรบ้าง ขั้นแรกมันก็จะให้ไปฆ่า player นะครับ 36 คน แล้วก็ kill DO ด้วย White Snake 1 คนนะครับผมนะ แล้วก็นี่ครับใช้ DO Bone 1 ครั้งนะครับผมนะ ผมแนะนำนะครับให้ทำ2อันนี้ก่อนนะครับสำหรับ White Snake นะ จะทำ C Moon ให้ทำฆ่าคนก่อนแล้วก็ฆ่า DO ก่อนนะครับ ด้วย White Snake เท่านั้นนะครับ ส่วนอันเนี้ยทำที่หลังนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวจะมาเริ่มทำให้ดูกันเลยนะผมมี bone อยู่ โอเค พอเรา quest 2อันนั้นเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ ให้เรา
ホワイトスネーク。
กดใช้ได้เลยครับ นี่ครับผม เรียบร้อยครับสำหรับ C Moon
シームーン。
อ๋อ โคตรเฟี้ยวน้องๆ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ C Moon เรามาดู skill C Moon กันเลยดีกว่า skill แรกครับ มันให้โทษที skill แรกครับ skill E Barrage
これが人類のためなのだ。
อันนี้แบบ Stand Off นะครับผมนะ มันจะขึ้นว่า Beat Down แทนนะครับ skill R
パンチは必ず一発だけだ。
นี่นะครับ ก็จะทำให้แบบทุกส่วนร่างกายแบบหักนะครับผม แล้วก็ระเบิดอีกทีหนึ่ง skill T ก็จะยิงปืนไปด้านหน้า 4 นัดนะครับผมนะ skill Y
覚悟を決めろ。
นี่นะครับผม ก็เลงคันเชอร์เลยนะครับผมนะ แต่แรงกว่านิดนึงนะครับ skill F G ไม่มี H ไม่มี J ไม่มี V ไม่มี B ไม่มี โอเคครับผม
シームーン。
เราเปิด stand กันนะครับผมนะ skill E อ้าว โอเคครับผมก็เมื่อกี้นะครับ เกิดอาการแบบ bug นิดหน่อยนะครับ เราจะมาดู skill ซีมูนแบบเปิด stand กันนะครับผม skill E นะครับผมนะ Barrage นะครับ ก็เมื่อกี้เกิดอาการ bug นิดหน่อยครับ ขออภัยทางเทคนิคด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยว skill E นะครับผมนะ
シームーン。
นี่ครับ มัน bug ครับ เห็นไหมซีมูนตอนนี้ bug นะครับ skill E นะ ก็เป็นการ barrage ครับ นะ ก็จะเป็นการ barrage ไปนะครับ skill R อ๋อโทษโทษ
パンチは必ず一発だけだ。
โทษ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 ผิด skill ผิด skill
シームーン。
skill R R ไม่มีนะครับ R มันจะไม่มีอะไรเลยนะครับผมนะ skill T
理解したか。
ก็จะทุบพื้นนะครับ แล้วก็โยนหินขึ้นออกไปข้างหน้านะครับ skill Y ไม่มีนะครับ T ก็Debris Shot ไปแล้ว skill F ไม่มีนะครับ
裏返しになった。
skill G ก็นี่ครับ เป็น Heart Inversion นะครับ ก็จะทำให้หัวใจของศัตรูโผล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ระเบิดตุ้ม skill H เป็นเคาน์เตอร์นะครับผมนะ เดี๋ยวผมให้ทีมงานมาตีนะครับผมนะ เรามาดูกันจะเป็นยังไง ก็นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวโอเคskill H นี่ครับเคาน์เตอร์มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมนะ ก็จะต่อยออกไป ตัวศัตรูก็จะแดงนะครับผมนะ โอเคครับผมก็ skill ซีมูน
シームーン。
ก็ skill V กับ B ก็ไม่
裏返しになった。
มีอะไรแล้วเนาะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำ Made in Heaven กันครับ ก็ให้ไปคุยกับบาทหลวงเหมือนเดิมครับ ให้ไปคุยกับบาทหลวงเหมือนเดิมเลยครับทุกคน ให้วิ่งมานี่ แล้วเราก็คุยกับเขา นี่กดรับ quest ไป Good luck เราก็จะได้ quest Made in Heaven มา ก็ทำเหมือนกันครับ แต่รอบนี้ใช้ซีมูนฆ่าคน 40 คน ฆ่า DO 1 ตัว แล้วก็ใช้DO Bone เหมือนเดิมครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนทำ quest ใกล้เสร็จเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็จะไปรีวิว skill Made in Heaven ด้วย โอเค ก็ตอนนี้นะครับ ก็ quest ทั้งหมดของผมก็ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ เหลือแค่ใช้ DO Bone เท่านั้น ก็เหมือนเดิมครับ พอเราทำ quest ฆ่า DO ฆ่า player เสร็จแล้ว ให้เราเอา DO Bone ออกมากดใช้ทีหลังนะครับ ห้ามกดใช้ก่อนเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้น quest มันจะ bug นะครับผมนะ แล้วก็กดใช้เลย เรียบร้อยครับสำหรับMade in Heaven นะครับผม ตอนนี้เราก็ได้มันมาแล้ว
メイドインヘブン。
นี่เป็นไงโคตรเฟี้ยว ก็สำหรับ skill Made in Heaven นะครับผม Made in Heaven ตอนเรียก stand ออกมานะครับผม skill E ก็จะเป็นการต่อยนะครับผมนะ skill R ฮะ โอเคนะครับผมทุกคนก็ตอนนี้นะครับ Made in Heaven ก็บั๊กอยู่นะครับ ก็รอทาง dev เขาแก้นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่า dev มึงไปทำอะไรกับเกมนี้อะไรนักหนานะครับผมนะ ซึ่งปัญหามันค่อนข้างบ่อยมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ต่อไปก็อยากให้ทำตัวอะไรนะครับผมก็เม้นบอกใต้คลิปนี้ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้าไว้เจอกันครับผม